สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมีวิธีกำจัดการกับคนเมานะคะ วันนี้มันไปกินเหล้ามาวันนี้เราก็จะต้องจัดการอย่างนี้ค่ะในเมื่อเวลาผัวเราไปกินเหล้าแล้วชอบมาเมาใส่เราเราต้องกัดหน้ามัน
อ๋อ อ๋อ เต
มานี่
ง
ไว้เอามานี่เตงอะ
ไว้ เตะกัด
เตงเมาแล้วเป็นอย่างนี้นะมานี่
เตะกัดไปแล้วนะ
มาให้กัดอีกที
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
นิสัยอะแล้วมาเมา ทะลึ่งอย่างนี้เหรอฮะ เร็วมาก มันไปเมามาวันนี้ต้องโดนตบ
เตะก็ไปเที่ยวมา
เขาก็ไปอุ้ยลบคิ้วด้วยอะ
ไม่ได้ลงเลย
นี่แน่นี่นะมานี่กัดแขนก่อนหนึ่งที
ไม่ ไม่เอาอะเตะก็เจ็บอ่ะ
ไม่เตงต้องอย่างนี้แหละมาแน่
ไม่เอาอ่ะ
มา มานี่มานี่ มานี่ดูหน้ามัน
เตะ
ดูหน้ามันทำเป็นหน้าสำนึกผิดมานี่
เตะก็เจ็บอ่ะ อ้า อี
มานี่
อืม อืม
มาให้กัดหน้าก่อน
ไม่เอา
อืม
เจ็บกันหน้า
ผมทำหน้ามานี่
เจ็บอ่ะรีบมากอก
มาสิบที
ห้าที
ยี่สิบที
ห้าที
ยี่สิบทีสามสิบถ้าต่อจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เอาอ่ะโอ๊ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม อ๋อชิวใช่ไหมห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเฮ้ยนี่ไง เก้ายี่สิบมา เอ็ดหูด้วย เร็วมากเลยดูมันลบคิวดิ
นี่
เดี๋ยวนะดูคิ้วบางเลย ดูมัน เมาสภาพแบบอ้วนตับขนาดนี้ วิธีจัดการกับผัวเวลาเมาคือกัดหน้ามันเลยดูดีมันกัดหน้าเขาว่า แดงเลย
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เป็น
ไม่เป็น
เป็น
ไม่เป็น เฮ้ย
แค่นี้ค่ะ
อุ้ยแต่งควรนะ